สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ ข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2561 นะครับ เวลานี้ก็ประมาณ 6:44 น.เนี่ย ก็จะขอสรุปข่าวลิเวอร์พูลดังนี้นะครับ เริ่มจากข่าวที่ 1 ก่อนนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ ก็เป็นข่าวที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเฮกันนะครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ ก็คว้ารางวัลนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมแอฟริกันนะครับ ประจำปี 2018 นะครับก็เป็นของ BBC ที่ให้ทุกปีนะครับ ก็สมใจซาร่าเรียบร้อยนะครับ ผู้ชนะในปีนี้นะครับ ก็ส่วนเรื่องราวที่2นะครับ เป็นเรื่องราว ในเกมที่จะมี แดงเดือดนะครับ แดงเดือดในวันอาทิตย์เนี่ย 5 ทุ่มนะครับ PPTV ถ่ายทอดสดเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปก็ยกนิ้วนะครับ บอกว่า เราพร้อมนะครับที่จะเจอกับแมนยูนะครับ ไม่ว่าแมนยูจะเจ็บถึง 9 คน บางคนนะครับ บางคนหลายท่านเนี่ยที่เป็นแฟนบอลที่สังเกตอะน้ามูเนี่ยจะใช้เทคนิคนี้ตลอดนะครับ บอกว่านักเตะเจ็บบ้างอ้างนู่นอ้างนี่บ้างนะครับ ผมเชื่อว่าไม่อ้างแน่นะครับ เพราะว่าน้ามูต้องจัดมาสู้แน่นอนนะครับกับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้นะครับ ในเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวของ นี่ก็อีกหนึ่งข่าวดีของลิเวอร์พูลนะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ ก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับของStandard Chartered นะครับ ก็ เป็นนักเตะที่อยู่เขาเรียกว่ายอดเยี่ยมคนที่เป็นสปอนเซอร์ครับเขาให้นะครับ ก็คือป้ายเสื้อของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเทรนต์ด้วยนะครับ ส่วน อัปเดต อาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมอัปเดตเรื่องราวของอาการบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับ หลายๆคนถึง 9 คนนะครับพอผมทำขึ้น YouTube ปุ๊บก็มีหลายท่านเนี่ยบอกว่า น่าจะเป็นแผนลับคือเหมือนกับกลลวงของมูรินโญ่ท้ายสุดเนี่ยมูรินโญ่ก็ส่งชุดใหญ่ลงนะครับ อะไรประมาณนี้ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ล่าสุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะครับ สถานการณ์บาดเจ็บนักเตะบาดเจ็บของลิเวอร์พูลล่าสุดในเวลานี้ก็จะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับ โจโกเมสกับมาติปเนี่ย 6 สัปดาห์แน่ๆหายไปนะครับ อย่างน้อย 7 เกมนะครับ มาติปอาจจะเป็น 8 เกมนะครับ ส่วนแบ็คขวาอย่างเทนเนี่ย เทนล่าสุดในเวลานี้ที่ผมตามดูนะครับในสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ย เทนไม่น่าจะได้ลงในเกมแดงเดือดนะครับ เพราะว่า คือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากจะใช้เทนในเกมอื่นๆที่เหลือมากกว่า คือให้นักเตะเนี่ยหายแบบสนิทไปเลยนะครับ คือพักให้หายแบบขาดไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดที่เจอกับแมนยูนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ประมาณ 3 ตำแหน่งเนี่ย ที่บาดเจ็บล่าสุดนะครับ ส่วนเรื่องราวของ เจเกนคอปนะครับได้ออกมาพูดเรื่องราวของแฮร์รี่วิลสันนะครับกองหน้าที่ให้ยืมตัวเนี่ยซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากนะครับก็คอปก็พูดในทัศนะว่ายังจะต้องรอโอกาสต่อไปนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีเนี่ยแต่ถ้ามาอยู่กับระบบลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ย คือวิลสันเนี่ยเล่นดีจริงนะครับแต่ถ้ากลับมาลิเวอร์พูลเนี่ยการที่จะเบียดตำแหน่งกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่และโรเบโต ฟิร์มิโนเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับก็ผมคิดว่าเนี่ยในส่วนตัวของผมนะครับน่าจะปล่อยให้วิลสันเนี่ยเขาเติบโตไปนะครับเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับส่วนดิวอกโอริกี้กับโซลินเก้เนี่ยก็เป็นอะไรชั้นยอดอยู่แล้วนะครับชั้นยอดหรือเปล่าก็ดูกันตามผลงานนะครับ ส่วนเจเกนคอปนะครับได้ออกมาแถลงเรียบร้อยนะครับว่า ลิเวอร์พูลพร้อมนะครับ ก็คร่าวตามนี้นะครับก็คล็อปเองก็แถลงช่วงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับสาระสำคัญก็คือ ลิเวอร์พูลพร้อมนะครับส่วนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาต้องลุ้นกันต่อนะครับ ก็ถ้าเทนลงไม่ได้นะผมเชื่อว่า นาธาเนียลคายนะครับนาธาเนียลคายน่าจะได้โอกาสนะครับประมาณนี้นะครับ อัปเดตสนามซ้อมบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนที่สนามซ้อมนะครับบรรยากาศการซ้อมที่สนามนะครับ ล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ที่เมลบูร์ดนะครับ นี่ครับโรเบิร์ตสันก็ซ้อมได้เพราะว่าน่าจะได้ลงตัวจริงเวนาดุมนะครับ นี่ก็ จะเป็นน่าจะเป็นล็อบเลนนะครับ โรเบโต ฟิมิโนนะครับคืออังกฤษตอนนี้อากาศเย็นนะครับนี่ให้ดูตามภาพไป นะครับฟันได้นะครับ นี่โรเบโต ฟิมิโนยิ้มเลยนะครับเพราะว่า ฟอร์มเขากำลังกลับมาเรื่อยๆนะครับสำหรับผมมาเน่นี่ในเกมแชมเปี้ยนลีกกับนาโปลีนี่พลาดหลายลูกมากนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เขามีโอกาสได้ยิงประตูนะครับเจเกนคอปก็นี่นะครับ โมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับเพิ่งคว้ารางวัลสดๆร้อนๆเลยนะครับโซเลนเก้ก็ซ้อมอยู่นะครับ เชื่อว่าคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นล็อบเลนแน่ๆนะครับเพราะว่านี่ครับอยู่ในชุด ที่น่าจะลง11ตัวจริงนาธาเนียลคายนะครับ เจริตนะครับ ก็ดูจากสภาพความพร้อมเนี่ยแล้วก็กำลังใจของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็น่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าแมนยูนะครับเพราะเล่นในบ้านนะครับแฮนเดอร์สันนะครับ นาบี้เกต้าสดันชากิลี่นี่ครับมาเน่ก็พร้อมนะครับ นี่ก็เป็นภาพการรับรางวัลนะครับแอฟริกันเนชั่นคัพของโมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ เรียบร้อย นี่ก็เป็นภาพของอลิสันเบเกอร์นะครับที่ วอร์มนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ข่าวเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องอัปเดต11ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ